สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน YouTube นะครับ ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ วันนี้ผมจะมานำเรียน เกี่ยวกับเรื่องประปานะฮะ ซึ่งเป็น สิ่งที่เรา ต้องใช้ และก็ดูแล ประจำนะฮะเลยนำเรียนสิ่งรายละเอียดเกี่ยวกับอุปกรณ์มาให้ทราบครับ ที่ผม แนะนำนี้ก็คือวาล์ว บนวาล์วนะฮะ มันเป็น PVC หมดนะฮะ ที่รัด อันนี้เป็นท่อ PE รุ่นใหม่ เป็นเกลียว ใช้แทนท่อเหล็ก นี่เริ่มมีนิยมเข้ามาแล้วครับ อันนี้เหมาะกับงานฐานล่าง ที่เราฝังลงพื้นดินอะไรก็แล้วแต่นี่นะฮะ เพราะว่าท่ออ่อนมันเนี่ยมันสามารถจะ โค้งเพื่อจะรับ การทรุดของดินได้ อะไรได้เนี่ยนะครับ ก็จะดีกว่าท่อ PVC PVC ที่ว่าทรุดก็หักเลย พวกนี้ก็คือข้อต่อ ท่อ4หุน6หุน นิ้วหนึ่งนิ้ว 2 2 นิ้วครึ่ง 2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่ง 3 นิ้ว 4 นิ้วนะฮะ ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยมันผมเอามาพอสังเขป นะฮะ แล้วก็คือ อันนี้ก็คือเช็ควาล์วสำหรับปั๊มน้ำ เช็คมาแล้วให้น้ำอีกด้านไม่ไหล อีกด้านสกัดไว้อะไรเนี่ยนะฮะใน ถ้าเผื่อในสกิดไลน์มันจะบอกนะอันนี้ก็คือ ข้อต่อฉาก 3 ทางนี่45นะฮะ ของพวกนี้จะเป็นของใช้ประจำของเรา เวลาเราไปซื้อหรือมีอะไรเนี่ยเราก็จะสั่งได้ว่าเอา ข้อต่ออะไรอะไรอะไรนะฮะเขาก็จะจัดไป อันนี้ก็เป็นก้ามปูรัดนะฮะ ก้ามปูรัดท่อ อันนี้ก็รัด คนละแบบกัน นะฮะ แล้วก็มีผ้าเทปผ้าเทปนี่สำคัญมาก จะต้องมีผ้าเทป อยู่เสมอนะฮะ ก็จะทำได้ด้วยตัวเองแล้วก็จะเกิดประโยชน์ เพราะเรามีอุปกรณ์พร้อม ถ้าเผื่อเราทำกับช่างเราก็จะประสาน กับช่างให้งานมาเรียบร้อยขึ้นเยอะนะฮะ ท่อ PE เนี่ยเป็นท่อที่สามารถใช้เกี่ยว PVC ก็ได้ เกี่ยวสเตนเลสทองเหลืองก็ได้นะเพราะว่าเขาจะทำไว้4หุ่นนิ้วหนึ่งอะไรมีหมดนะฮะ ตอนนี้เริ่มเข้ามาขายแล้ว นะฮะ เริ่มเข้ามาขาย หลายที่แล้วครับ ก็นี่มีความนิยมพอสมควรนะฮะ ผมก็เลยนำเรียนสิ่งเหล่านี้ว่า อุปกรณ์ประปาพวกนี้นะเราจะต้องรู้และอีกอย่างหนึ่งอย่างกรณี3ทางเนี่ยมันจะมีลูกศรชี้นะฮะ ว่า3ทางนี่เขาจะไปด้านไหน เพราะมันจะทำมุมไม่ผิดกันนะฮะนี่ลูกศรไปด้านนี้ คือเราน้ำทิ้งก็ต้องไปด้านนี้นะฮะ เขาจะมีสัญลักษณ์บอกนะฮะ ส่วนบอลวาล์วพวกนี้ก็จะมีขนาด1นิ้ว2นิ้ว3นิ้วมีหมดนะฮะมีไปถึงตัวใหญ่เลย ก็จะมาแทน เหล็ก บอลวาล์วที่เป็นโลหะเพราะพวกนี้การใช้จะสะดวก เพราะตัดด้วยท่อแล้วก็ทำความสะอาดติดกาวเข้าสวมได้เลย นะสะดวกมาก ถ้าเผื่อเราจะตัดใหม่ก็ใส่ข้อต่อเพิ่มไป ก็เปลี่ยน ตัดต่อใหม่ได้โดยที่เราไม่ต้องไป เอาเกลียวหรือนิปเปิลแบบเหล็กสมัยก่อน การทำงานก็สะดวกยิ่งขึ้นนะ ผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ ให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ